นี่นะครับ เมื่อคุณอิ๋วอยากกินตำบักหุ่งนะ แต่ว่าร้านส้มตำปิดทุกร้านนะครับ วันนี้ไม่รู้เป็นไร พร้อมใจกันปิดครับ ก็เลยได้ตำเองนะ พุ้นนะ รัวบักพริก เติด เติด ใส่เส้นบักหุ่งครับ บักหุ่งก็ไปซื้ออยู่ตลาดบ้านหนองคูเฮานี่แหละครับ 20 บาทว่าซั่น โอ้ กินได้ 5 มื้อบ่ได้ตำบักหุ่ง นี่ครับ ปอกบักเขือเทศลงไปสองตอน นี่ เข็ดแข้วเด้เพิ่นว่า นี่นะครับ ใส่บักกอกแล้วขาดบ่ได้ครับ ความแซ่บ ความเปรี้ยว ความกลมกล่อมนะ ใส่น้ำตาลนะครับ นี่ปลาแดกครับ ขาดบ่ได้เลยครับ ทีเด็ดนะครับ ปลาแดก สูตรใดนะ ผงนัวครับ ผงนัว บีบบักนาวนะครับ สองเปียงนะ คุณอิ๋วบอกขอสองเปียงนะ คุณเบนก็เลยบอกว่า คือบ่มาตำเอง <laughs> นี่ครับ เอิ้นว่ายั่วนะครับ ยั่วเอาครับ ยั่วเอาครับ นี่มีการโชว์ลีลานะ ส่ายดากพร้อม <laughs> แซ่บบ่แซ่บมาลองเบิ่งนะครับ ลองเบิ่งตำบักหุ่งฝีมือเชฟเบนครับ เชฟเบน เซาเป็นช่างมื้อหนึ่งครับ มาตำบักหุ่งให้คุณอิ๋วกินนะ <laughs> ราดปลาแดกลงครับ เพราะว่าที่ตักเรามันเป็นรูโจ่งโป่งนะ <laughs> นี่ครับ นี่จะแซ่บบ่